ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป unbox อีกแล้วค่ะ กับแบรนด์เดิมเพิ่มเติมคือคอลเลกชันใหม่นะคะ ก็คือ UNIQLO X กับ MARIMEKKO นะคะ จริงๆก็คือทำมาตลอดเนาะอย่างรอบที่แล้วก็เพิ่งทำไป แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เขาจะเป็นคอลเลกชัน Spring Summer เหมาะกับช่วงนี้ร้อนๆ ซึ่งเราก็จะมา unbox ให้ดูว่าคอลเลกชันเนี้ยเนี่ยมีไอเทมไหนบ้างที่น่าสนใจในกล่องที่บิงได้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาของในกล่องเนี่ยมา try on เป็นลุคให้ทุกคนดูนะคะ ออกมา match กันได้เป็นยังไงบ้าง และนี่นะคะก็คือกล่องที่เราได้รับมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยจริงๆคอลเลกชันเนี้ยเขาก็จะมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้ง accessory ก็คือเป็นพวกรองเท้ากระเป๋า แล้วก็จะเป็นแบบผ้าพันคอผ้าผูกผมอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างมีหลายชิ้น แล้วก็จะเป็นแนว spring summer หมดเลย รับรองว่าสาวๆหลายๆคนที่ดูช่องเราอ่ะได้เสียตังค์กันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยว่ามีอะไรบ้างแกะกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะมา review แต่ละชิ้นก่อนดีป่าว่าเฮ้ยแต่ละชิ้นมันเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองให้ดูละกันเฮ้ยลายน่ารักมากแม่ ตะแบนคือมันเยอะมากก็จะมีทั้งในกล่องกับในถุงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาในกล่องก่อน เปิดมาไอเทมแรกนะคะ ที่เราเห็นก็จะเป็นรองเท้านะคะสำหรับรองเท้าคอลเลกชันเนี้ย มันจะเป็นแนวแบบใส่ได้ค่อนข้าง everyday look ทรงแบบกึ่งกึ่งคัชชูที่มันมีความสันๆด้วย เพราะว่าเขาก็จะเพิ่มความซัมเมอร์ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็น่ารักมากเลยนะ ในนี้จะมีเป็นลายหยึกหยัก เออลายหยึกหยักก็จะเป็นลายเดียวกับอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแนวแบบลายดอสำหรับ UNIQLO X กับ MARIMEKKO แล้วก็สุดท้ายจะเป็นลายทาง เออ ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายแนว ในกล่องที่เราได้มาก็จะมีทั้งหมด สอง ลาย จริงๆรองเท้าแบบนี้ก็ใส่ง่ายนะ สามารถใส่ได้ค่อนข้างกับ everyday look อย่างบางทีเราจะใส่แนวเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนแล้วก็เอารองเท้าแบบนี้มา match ก็ได้ อย่างใครที่ชอบแต่งแนวเรียบๆบิงก็รู้สึกว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาก็มีทำแนวเรียบๆไว้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแนวลายๆหน่อย ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นรุ่นนี้ แต่ว่าถ้าเป็นคนชอบแต่งตัวเรียบๆก็อาจจะเลือกเป็นลายนี้ แต่อันนี้ก็จะค่อนข้างใส่ได้บ่อยกว่า สีมันก็จะเป็นโทนสีกากี แล้วก็จะมีความลูกเล่นเพราะว่าเป็นลายจุดเนาะตามสไตล์ MARIMEKKO อันนี้ก็ในส่วนของรองเท้าคู่ละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอ่ะอย่างต่อไปนะคะ เราจะมาที่ accessory แบบพวกจุ่มจิ๋มกันก่อน ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะคะ เอามาเป็นพันคอก็ได้ เอาไปผูกกระเป๋าก็ได้ เอาไปผูกหัวก็ได้ ก็คือค่อนข้างใช้ได้หลากหลายมาก เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผืนที่ค่อนข้างใหญ่นะ ดูดิ นี่ก็คือกางได้อีกอะไปเคยรู้แล้วผ้าแบบนี้เอาไปทำอะไรได้อีกอย่างหนึ่งเอาไปทำเป็นแบบ prop ปิกนิกอะเหมือนอย่างช่วงเนี้ยใครไปทะเลใช่ปะแล้วก็หาผ้าไปปู แล้วก็ไปนั่งถ่ายกับชุดบิกินี่แซ่บๆอะไรแบบเนี้ยจะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ้ามันจะเป็นผ้าแบบลินินนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นผ้า เป็นผ้าแบบแนวผ้าฝ้ายมันก็จะมีความบางกว่า แล้วก็จะเป็นผืนเล็กกว่า แล้วก็จะมีโลโก้ของ Marimekko กับ Uniqlo อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นแนวแบบสีสันสดใส อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะต่อไปมาในส่วนของชุดกันบ้าง ลายที่แบบต้องพูดถึงก็คือลายนี้ปะเป็นลายแบบดอกไม้ที่มีความสตรอเบอรี่สไตล์ Marimekko นะคะซึ่งบิงรู้สึกว่าเดรสแบบนี้มันก็ใส่ค่อนข้างสบาย มันจะมีกระเป๋ามาให้ด้วย จะเป็นแนวทรงโค้งๆสไตล์ญี่ปุ่น เอาไว้ใส่วันชิลๆได้ อย่างบางทีเราอาจจะแบบอย่างบิงปกติอะบิงจะไม่ค่อยใส่แขนกุดใช่ปะแล้วอาจจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตข้างในแล้วก็ใส่ตัวเนี้ยทับ แล้วหาเข็มขัดมารัดก็ได้ หรือว่าจะใส่แบบปล่อยๆเลยก็ได้ แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบ ถือกระเป๋าสักใบหนึ่งก็จะเป็นลุคแบบออกแนวไปทะเลหน่อย อันเนี้ยก็จะมีความซัมเมอร์มากหลายๆคนน่าจะชอบลายนี้กัน ที่เราชอบอันเนี้ยเราชอบผ้าของเขามากเพราะเป็นผ้าที่ใส่สบายก็คือไม่ร้อนเลยใส่แล้วแบบว่าเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากก็คือค่อนข้างเย็นสบายน่ารักเนาะต้องมีป้ายังไง อันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับพวกเนี้ยบิงจะใส่เป็นไซส์ S นะของคุณ Uniqlo เขาก็จะเป็นแนวโครงๆมาต่อกันที่อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวลายเดียวกับตัวไอ้ผ้าผูกผมเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแนวมีความเหมาะกับวันสบายๆหน่อยๆคือถ้ามันใส่ด้วยกันมันก็จะเป็นแนวหนึ่งแต่อย่างกางเกงเราชอบกางเกงนะเราว่ากางเกงน่ารักเอาไป match กับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างหลายแบบเช่นเราไปใส่กางเกงกับสายเดี่ยวสีขาวอะแล้วก็อาจจะมีเสื้อคลุมตามเป็นแบบเสื้อคลุมสีๆก็ได้ หรือว่าใส่อันเนี้ยคลุมเป็นข้างนอกก็ได้แล้วใส่เป็นสายเดี่ยวด้านในเออก็น่ารักเหมือนกันเสื้อจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เสื้อเอาไป match กับแบบกางเกงยีนหรือว่ากางเกงสีส้มกางเกงสีฟ้าอะไรแบบนี้ได้หมดเลย หรือถ้าใครอยากไปใส่เป็นเซตแบบที่เราจะจับเซตให้ดูในคลิปนี้ก็ย่อมได้แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน ต่อไปมาที่ลายหยักอันนี้จะเป็นเสื้อยืดทรงเดียวกับที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นแนวเสื้อยืดเขามันก็จะเน้นความสบายๆแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างทุกวัยนะวัยเราก็ใส่ได้วัยหมาม้าอะไรเงี้ยก็ใส่ได้หมดเลย มันก็จะเป็นแนวแบบเสื้อ crop ไม่ยาวมากนะคะ เอาไว้สอดได้เหมือนกัน ซึ่งสีอะเท่าที่บิงดูในกล่องอะก็จะมีสีดำแล้วก็จะมีสีนี้นะคะ เป็นส้มชมพู นี่ก็จะแนวแบบสดใสหน่อย แต่ใครชอบแนวแบบขาวดำใส่ทำงานได้ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ที่ชอบมากคือผ้าเขาใส่สบายมาก อันนี้ก็เอาไป match ได้ค่อนข้างหลากหลายเนาะ match กับกางเกงยีน match กับกางเกงสีครีมอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลย เสื้อยืดจะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะในส่วนของท่อนล่างนะคะ ชิ้นแรกที่เราแกะออกมาจะเป็นกระโปรงยาวอ่ะอันนี้ก็จะมีความแนวแบบซัมเมอร์อ่ะเออก็คือจริงๆมันก็ค่อนข้างใส่ได้หลายลุคนะคะ เป็นกระโปรงทรงที่สาวตัวเล็กก็ใส่ได้สาวตัวสูงก็ใส่ได้แนวแบบยาย่าแก get ปะเป็นกระโปรงแนวแบบว่ามีกระเป๋าเราชอบเราชอบชุด Uniqlo เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันใส่ในวัน everyday look ได้แล้วมันมีกระเป๋าข้างๆทั้งพวกกระโปรงกางเกงเดรสเออแล้วสีอันเนี้ยมันก็จะมีความแบบมินิมอลหน่อยๆบางทีเราอาจจะไม่ต้องมา match กับคอลเลกชันนี้ก็ได้เอาไป match กับเสื้อเชิ้ตสีขาวมันก็จะได้อีกลุคหนึ่งอันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ผ้าคือหนาเลยไม่บางอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกันคอลเลกชันนี้เขาก็จะมีสีดำกับสีครีมออกมาก็น่ารักทั้งสองสีนะใส่แบบทำงานก็ได้ใส่กับส้นสูงใส่รองเท้าผ้าใบได้หมดเลยเฮ้ยอันนี้น่ารักมากมันจะเป็นลายหยักที่เป็นสีฟ้าแดงแล้วรู้สึกว่าเป็นสีที่มีความซัมเมอร์ถ้าแบบเนี้ย บิงเอาไป match กับจริงๆอะมัน match ได้ด้วยกันได้นะแบบลายชนลายอาจจะเป็นข้างบนขาวดำแล้วก็ข้างล่างเป็นสีเนี้ยมันก็จะได้เป็นอีกแนวหนึ่งเออซึ่งมันก็จะมี ref ของสายสายฝอที่เขาใส่ไว้อยู่สำหรับชุดนี้แล้วมันน่ารักมากๆ แต่ว่าอันเนี้ยเอาไป match แยกก็ได้นะ อย่างถ้าช่วงนี้ซัมเมอร์เราอาจจะ match กับสายเดี่ยวหรือว่า crop top สีขาวเออหรือว่าใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันก็จะเป็นกระโปรงทรงเดียวกันหมดเลยสำหรับสามสีนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายในกล่องนะคะ เสื้ออันนี้จะเป็นผ้าลินินเฮ้ยอันนี้น่ารักมีความแบบซัมเมอร์ที่คือผ้าลินินข้อข้อดีคือมันจะใส่สบายมาก มันจะใส่แล้วแบบหายร้อนอะระบายอากาศได้ดีโคร่งๆหน่อยสามารถใส่ได้กับสาวทุกไซส์เรารู้สึกว่าเป็นลายที่น่ารักมันแบบไม่เหมือนลายทางลายทางมันก็จะธรรมดาไปใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะมีความแบบมีลูกเล่นขึ้นมา วันนี้ลุคที่เราตั้งใจจะใส่อะมันอาจจะดูยากนะ แต่ว่าพอมัน match กันออกมามันจะน่ารักมากเห็นปะมันจะเป็นเหมือนแบบเล่นสีอะแล้วเราก็ใส่รองเท้าเรียบๆในถุงนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นกระเป๋าสานๆอันนี้คือคงตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนอย่างอย่างบิงอย่างเงี้ยชอบไปทะเลอะไรเงี้ยกระเป๋าสานๆคือเป็นพ็อปที่ถือว่าจะต้องมีติดตัวไปตลอด แต่ว่าไซส์เขาจะค่อนข้างใหญ่นะคือใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้จะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็เป็นสานๆแล้วข้างในก็จะเล่นลายลายของคอลเลกชันนี้อ่ะและนี่ก็คือหมวกนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้บอกแล้ว accessory มาค่อนข้างแน่นมีหมวกด้วย ซึ่งหมวกอ่ะก็จะเป็นผ้าเดียวกับกระเป๋าเออเป็นแนวสานๆแต่ว่าเขาก็จะมีลูกเล่นเป็นตัวผ้าของคอลเลกชันนี้ที่คงความเป็น Marimekko ถ้าถามว่า สาม สีเนี้ยอันไหนชอบสุดอะแนะนำให้ซื้อสีขาวดำเพราะว่าจะใส่ได้ค่อนข้างบ่อยส่วนสีส้มอันนี้ก็น่ารักนะใครชอบแต่งตัวแนวสดใสก็อาจจะชอบสีนี้ แต่ว่าบิงรู้สึกว่าปกติบิงเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าลายๆใช่ไหมถ้าเราเลือก accessory เราจะเลือกธรรมดา อันนี้จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันจะมีความแบบซัมเมอร์ปะตรงปีกสามารถดัดได้ ดัดเป็นทรงได้อย่างนี้ได้อะไรเงี้ยอ่านี่นะคะเราก็ทำการ unbox ทั้งหมดทั้งมวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป mix and match โดยเลือกของจากกล่องที่เราได้เนี่ยไป match ลุคมาให้เพื่อนๆดูกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีลุคไหนยังไงบ้างจ้าไปดูกันเลย
Just like a sad song on a rainy day, just like a heartache that won't go away. All I've ever known is feeling alone. Just like a treasure that I cannot reach. I bring a cake, but I can't have a piece. Now something has changed. My life rearranged. Sleepless nights, I'm getting dumber. Still I can't get enough. You fill my heart like a glove. Sleepy days, my head's no longer hurting. I'm not sure if it's working. I think about you too much. Just like you can always call Me if you ever need me. Listen like a down, you know it's not leaving. I'll be around. I'll be around. Just like you can always hold me if you wanna feel me.
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการ unbox แล้วก็ try on ให้ทุกคนดูนะคะสำหรับคอลเลกชันใหม่ UNIQLO X กับ MARIMEKKO นะคะ ใครชอบก็คือต้องรีบตำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดนะ แต่ว่าถ้าถามว่าไอเทมไหนที่บิงใส่แล้วชอบสุด หรือว่าลุคไหนบิงจะชอบเป็นลุคแรกสุด เพราะว่ามันจะดูมีความน่ารักอะแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างหลายแนว อย่างเสื้อก็สามารถเอาไปแยกใส่ได้ หรือว่ากระโปรงก็เอาไปแยกใส่ได้ แต่ที่ love ที่สุดก็คือกระโปรงตัวนี้คือเห็นแล้วสีมันใช่มากปกติจะเป็นคนชอบโทนแบบฝาฝาส้มๆแบบที่มัน match กันอยู่แล้วถ้าถามว่าอันไหนอีกก็จะมีแบบหมวกที่เราชอบนะคะ เสื้อยืดก็ชอบรู้สึกว่าใส่ได้ค่อนข้าง everyday look สำหรับใครที่อยากจะไปตำตามนะคะ ก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงลิงก์นี้นะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชัน Uniqlo ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าอยากไปลองที่ร้าน พุ่งเข้าไปที่หน้าร้านได้ ตอนนี้เขาก็เปิดแล้วทุกสาขาสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หรือว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์